รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เทคโนโลยี Fresh Collab และสารสกัดสมุนไพร เย็นสดชื่นยาวนาน หกสิบ นาที ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตร Ever Fresh
กันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิพยประกันภัย
ทิปอัพทูมายโทร หนึ่งเจ็ดสามหก
ห้างทองบางกอกโกลว์ทองแท้คุณภาพเยาวราชมีมากกว่า เจ็ดสิบ สาขา และช่องทางออนไลน์ ความมั่งคั่งที่คุณสวมใส่ด้วยความภาคภูมิใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The People Show นะครับ คุณเป้และผมเอกนะครับ พบกันในวันเสาร์วันนี้นะฮะ เช้าๆแบบนี้นะครับ ตื่นขึ้นมาพบกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวดีๆ มากมายที่นำมาฝากกันนะครับ
ครับนี่เริ่มต้นอย่างนี้เลยนะฮะ
ฮะ
ชี้ชะตาผู้ว่ากทม ชาวกรุงเทพจะเป็นคนตัดสินใจนะฮะที่จะเลือกผู้ว่าไปกำหนดการบริหารการแก้ปัญหาให้กับกรุงเทพมหานคร
ครับ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้แล้วแปดโมงถึงห้าโมงเย็น
ใช่ฮะ
นะครับ ออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับ เลือกตั้งผู้ว่าแล้วก็สกด้วย
ใช่
นะ
เพราะฉะนั้น The People Show ครับ เริ่มต้นรายการมาผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ฟังเสียงของประชาชนกันหน่อย
อืม
ว่าผู้ว่าในฝันสเปคของผู้ว่าที่ชาวกรุงอยากได้เป็นอย่างไร
ครับ
ฟังเสียงประชาชนหน่อยฮะ
ผู้ว่าอยากได้เป็นคนรุ่นใหม่ คนที่มีความคิดเปิดกว้าง แล้วก็ลงมาสัมผัสคนทำคนทั่วๆไปอย่างเราๆจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เข้าถึงง่าย
ประสบการณ์บริหารบ้านเมืองก็ไม่จำเป็นหรอก แต่บางทีอยากให้คนที่คนที่ที่เขาเคยดูมาแล้วมองเป็นกลางอ่ะมันก็ดีนะ ไอ้ที่บริหารบ้านเมืองมันเคยมันก็ที่ผ่านมามันก็มันก็ มันก็ไม่เห็นจะ ดีสักเท่าไหร่เลยอ่ะ อยากคนที่ได้ได้ผู้ว่าที่แบบ หัวคิดสมัยสมัยใหม่ด้วย ออกนอกกรอบบ้าง ไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองตลอดเวลา
อ๋ออยากได้ก็คือ ทำให้กรุงเทพสะอาด แล้วก็ จัดระเบียบให้แม่ค้าได้ค้าขาย เศรษฐกิจมันก็เดิน คนจนมากกว่าคนรวยมันหาเช้ากินค่ำ แล้วดูซิ บอกชื่อคนนี้ในเป็นที่คนเก่าอ่ะ เขาปราบแม่ค้าออกให้หมด สะอาดก็จริง แต่ไม่ได้ค้าขายไม่ หากินไม่ได้
กล้าตัดสินใจ ใช่ การเป็นผู้นำเนี่ยอย่างเดียว ไม่ไม่อะไรนะ ไม่เอื้อประโยชน์ให้ใคร ครับ มาแบบ กล้าฟันคือเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ประโยชน์ พวกพ้อง ครับผม
ก็อยากได้คนที่ รับฟังเรามากกว่า รับฟังความคิดเห็นหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ค่อยเอามาปรับใช้อันไหนดีอันไหน อันไหนไม่ดีก็ค่อยปรับใช้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่
เพราะผมต้องเลือกคนรุ่นใหม่ ใช่เพราะบ้านเมืองมันเปลี่ยนไปหมดละ นี่ยุคอะไรอ่ะ ยุคโซเชียลเขารู้กันหมดทุกอย่าง ว่ายังไงยังไงแล้วแล้วรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเราอ่ะมันก็ต้องคนรุ่นใหม่ใช่ไหมจะเอาคนรุ่นเก่าได้ยังไงอ่ะ คนรุ่นเก่าแม่งก็ ทำงานเหมือนเก่าอ่ะแห้งชามน้ำชาม
โอ้โห
เออ
คนสุดท้ายนี่เขาแบบ inner มาเต็ม
เอออยากได้คนรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะก็ฟังดู
แต่ก็จริงอ่านะความรู้สึกความรู้สึกอืม
ใช่สเปคของชาวกรุงเทพที่อยากได้ผู้ว่าในฝันเนี่ย
ครับ อืม
คุณสมบัติหลากหลายนะฮะเพราะฉะนั้นท่านแหละฮะเป็นผู้กำหนด
หลากหลาย ชี้ชะตา
ทิศทาง นะ
นี่
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน
<laughs> ครับ ครับ
แนะนำให้ไปแต่เช้าๆนะฮะเพราะว่ากรมอุตุบอกว่าจะมีฝนประมาณ
เช้าเช้า
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และฝนเนี่ยจะมาช่วงบ่ายๆเย็นๆไม่อยากจะให้ไปต่อแถวยาวๆแล้วตากฝนกันเพราะฉะนั้นออกไปแต่เช้าฮะท่านผู้ชม
ครับครับ อืม นะครับอ่าพรุ่งนี้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน